สวัสดีครับทุกคน การได้ไปเที่ยวต่างประเทศ อาจเป็นความฝันของใครหลายๆ คนเลยนะครับ แต่ก็มีไม่น้อยที่เมื่อได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศสักพัก กลับรู้สึกว่าจริงๆ แล้วอยู่เมืองไทยก็สะดวกสบายดีเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตในไทยสะดวกสบายก็คือเรื่องภาษาที่ใช้สื่อสารได้ง่าย เรื่องอาหารก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนไทยเราคุ้นเคยและหาได้สะดวก นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกหลายอย่าง ที่ฝรั่งบางประเทศอาจไม่มีหรือไม่ค่อยได้ใช้กัน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู 10 สิ่งที่มีเฉพาะในไทยแต่ฝรั่งไม่มี รับรองว่าฝรั่งเห็นแล้วต้องอึ้งแน่นอน ก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย 1. หนังยาง ในบ้านเราหนังยางถือเป็นของใช้พื้นฐานที่ขาดไม่ได้เลยครับ เวลาปิดถุงข้าวถุงของต่างๆ คนไทยก็มักจะใช้หนังยางมัดไว้ สะดวกและรวดเร็วมาก ส่วนฝรั่งส่วนใหญ่มักจะใช้วัสดุที่ทำจากพลาสติกหรือคลิปล็อกถุงแทน นอกจากนี้หนังยางยังเคยเป็นของเล่นยอดฮิตในวัยเด็กด้วย ใครเคยเล่นกระโดดหนังยางบ้างครับ คิดถึงความสนุกเลยใช่ไหม พอไปเปิดดูประวัติของหนังยาง ถึงรู้ว่าจริงๆ แล้วหนังยางถูกคิดค้นขึ้นในอังกฤษตั้งแต่ปี 1845 แต่กลับไม่ได้รับความนิยมแพร่หลายเท่าในบ้านเรา 2. เชือกฟาง สำหรับฝรั่งเชือกที่ใช้กันมักจะเป็นเชือกเส้นใหญ่หรือเชือกแบบแข็งแรงจริงจัง แต่ของคนไทยเรานี่สิ เชือกฟางเบาๆ ราคาถูกใช้งานได้สารพัดประโยชน์ เชือกฟางนี่ใช้ได้ทุกอย่างจริงๆ ครับ ไม่ว่าจะมัดของมัดสินค้างานเกษตร หรือแม้แต่ตกแต่งก็ยังได้ ฝรั่งเห็นเชือกฟางบ้านเราคงต้องแปลกใจแน่ๆ ว่าเบาแค่นี้แต่ใช้งานได้ดีขนาดนี้ นี่แค่ 2 ข้อเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายสิ่งที่คนไทยเราใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ฝรั่งบางประเทศอาจไม่มีหรือไม่ค่อยได้ใช้กัน 3. สายฉีดก้น ปกติแล้วที่เมืองฝรั่งเขามักจะใช้กระดาษทิชชู่เช็ดกันครับ แต่สำหรับคนไทยหลายๆ คนอาจไม่คุ้นกับการใช้กระดาษแบบนั้น เพราะคนไทยส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการใช้สายฉีดก้นมากกว่า ในสมัยนี้เราอาจเริ่มเห็นว่าหลายห้างเปลี่ยนมาใช้กระดาษทิชชู่แทน แต่มันก็ยังขัดกับวัฒนธรรมและจริตของคนไทยอยู่ดี ที่น่าสนใจก็คือฝรั่งที่ย้ายมาอยู่ไทยใหม่ๆ อาจจะงงและไม่ชินกับสายฉีดก้น แต่เมื่อใช้งานไปสักพักหลายคนกลับติดใจเลยครับ บางคนยังยอมรับด้วยว่าสายฉีดก้นทำความสะอาดได้ดีกว่ากระดาษทิชชู่เยอะเลย 4. ห้างร้านเปิดถึง 3 ทุ่มและเปิด 7 วันต่อสัปดาห์ ที่ประเทศฝรั่งวันอาทิตย์มักจะเป็นวันพักผ่อนครับ เพราะตามความเชื่อเขาถือว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องหยุดพัก ห้างร้านต่างๆ จึงปิดทำการกันเป็นเรื่องปกติ ลูกค้าและเจ้าของร้านก็พักผ่อนไปพร้อมๆ กัน แต่สำหรับคนไทยที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ คงรู้สึกแปลกและลำบากไม่น้อยเลยครับ เพราะในไทยห้างร้านแทบจะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด แถมบางแห่งยังเปิดกันถึง 4-5 ทุ่มด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าชีวิตสะดวกสบายสุดๆ 5. 7-Eleven เปิด 24 ชั่วโมง ร้านสะดวกซื้อในประเทศฝรั่งส่วนใหญ่จะปิดประมาณ3 ทุ่มครับ โดยเฉพาะในยุโรปเรามักจะเห็นร้านสะดวกซื้อปิดในเวลา3 ทุ่ม แต่ถ้าพูดถึงประเทศไทยทุกคนรู้กันดีว่าเซเว่นเปิด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะหิวดึกแค่ไหนหรือจะดึกดื่นเพียงใด เซเว่นก็ยังเปิดรอคุณเสมอ เรียกได้ว่าไม่มีวันอดตายแน่นอนครับ เพราะเซเว่นพร้อมเสิร์ฟทุกเวลา 6. วินมอเตอร์ไซค์ ถึงแม้กรุงเทพจะขึ้นชื่อเรื่องรถติด แต่ก็มีระบบขนส่งที่หลากหลายและครอบคลุมมาก ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ รถไฟฟ้า BTS รถไฟใต้ดิน MRT รถเมล์หรือแม้แต่ตุ๊กๆ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวินมอเตอร์ไซค์ ฝรั่งที่มาเมืองไทยครั้งแรกคงแปลกใจไม่น้อย เพราะรถมอเตอร์ไซค์ที่นี่สามารถเปลี่ยนเป็นแท็กซี่ได้ สะดวกรวดเร็ว และสามารถลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ชีวิตในกรุงเทพไม่เหมือนที่ไหนในโลกแน่นอนครับ 7. ทำไมคนไทยเก่งเลขจัง หลายคนอาจเคยได้ยินว่าคนไทยเก่งเลขมากเมื่อเทียบกับฝรั่ง โดยเฉพาะนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เคยไปเรียนต่างประเทศจะรู้ดี เพราะวิชาเลขของฝรั่งในระดับมัธยมปลาย อาจเทียบได้กับระดับม.1 ในไทยเท่านั้น เวลาฝรั่งเห็นคนไทยหรือคนเอเชียแก้โจทย์คณิตศาสตร์ได้ พวกเขามักจะทึ่งและมองว่าเก่งสุดๆ ถึงขั้นมีการล้อเลียนในฉากการ์ตูนตลกๆที่แสดงถึงความเก่งของเด็กเอเชีย แต่ความจริงแล้วหลักสูตรที่ฝรั่งเรียนอาจไม่ได้ซับซ้อนเท่าไทย และฝรั่งหลายคนยังเชื่อว่าเด็กเอเชียส่วนใหญ่เก่งคณิตศาสตร์กันแทบทุกคนเลยทีเดียว 8. ดื่มน้ำอัดลมหรือเบียร์ต้องใส่น้ำแข็ง เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมฝรั่งดื่มน้ำอัดลมหรือเบียร์โดยไม่ใส่น้ำแข็ง ในขณะเดียวกันฝรั่งก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคนไทยต้องใส่น้ำแข็งทุกครั้ง เหตุผลหลักๆ คือไทยเป็นเมืองร้อน การใส่น้ำแข็งช่วยให้เครื่องดื่มเย็นสดชื่น และดื่มได้สบายมากขึ้น แต่ฝรั่งบางคนอาจมองว่าการใส่น้ำแข็งทำให้รสชาติของเครื่องดื่มเปลี่ยนไป นี่จึงกลายเป็นความแตกต่างที่น่าสนใจระหว่างวัฒนธรรมการดื่มของสองประเทศ 9. การหาหมอที่โรงพยาบาล ในประเทศอังกฤษเวลาป่วยคนส่วนใหญ่มักไปหาหมอที่คลินิกไม่ใช่โรงพยาบาล เพราะการไปโรงพยาบาลจะทำได้ก็ต่อเมื่ออาการหนักจริง ๆ เท่านั้น แต่ในไทยแค่เป็นหวัดธรรมดา เราก็สามารถไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้ทันที ที่สำคัญในต่างประเทศหากคุณป่วยและต้องการหาหมอ อาจต้องโทรนัดล่วงหน้าหลายวันเลยทีเดียว สิ่งนี้ทำให้คนไทยที่เคยใช้บริการในต่างประเทศรู้สึกว่าไทยสะดวกสบายกว่ามาก 10. ปากซอย ในประเทศฝรั่งการวางผังเมืองมักออกแบบเป็นบล็อกบล็อก จึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ปากซอย แบบไทยๆ แต่สำหรับคนไทย ปากซอย คือจุดศูนย์รวมความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่น รถเข็นหมูปิ้งรถเมล์หรือแม้แต่ร้านตัดผม เรียกได้ว่าปากซอยคือแหล่งรวมอารยธรรมของชุมชน ที่เพียงแค่เดินออกจากบ้านมาก็เจอครบทุกอย่าง ในขณะที่ฝรั่งบางเมืองต้องขับรถไกลเพื่อเข้าเมืองถึงจะได้รับบริการแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือประสบการณ์เกี่ยวกับความสะดวกในไทยหรือในต่างประเทศ สามารถมาแชร์ได้ในคอมเมนต์นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ